เชื่อว่าทุกคนในที่นี้นะครับก็อยากจะเทรดแล้วมีกำไรนะครับ อยากจะประสบความสำเร็จในการเทรดเนาะแต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยคือต้องจัดการเงินให้เป็นก่อน โอเคไหมมีหลายคนนะครับเข้าใจผิดอย่างนี้ว่าเขามีเงินอยู่ก้อนนึงเป็นเงินเกษียณสมมุติหนึ่งล้านแล้วจะเอาทั้งหมดหนึ่งล้านมาลงทุนไหมครับ หรือวันนี้ผมไม่รู้หรอกว่าใครได้ได้ฟังคลิปนี้นะครับหรือว่าดูวิดีโอที่ผมสอนเทรดหรืออะไรแบบไปนะครับและเขาเข้าใจว่าการที่จะเข้ามาเทรดเข้ามาลงทุนเนี่ยมันต้องรวยแน่เลย พอดีมีเงินโอ้โหก้อนหนึ่งเอามาลงเงินเอามาเทรดเลยดีกว่า ถ้าเป็นแบบนี้จะแนะนำเขาว่ายังไงดีครับนะอยากให้ทุกคนได้ได้เข้าใจในเรื่องตรงนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆวันนี้ต่อให้ผมลงทุนด้วยนะครับเทรด Forex เทรดคริปโตอะไรอย่างนี้ ผมก็การันตีใครไม่ได้เนาะว่าเขาจะสำเร็จผมก็การันตีอะไรไม่ได้นะครับว่าคุณจะได้กำไรสักเท่าไหร่หรืออะไรยังไงการันตีไม่ได้เลย สิ่งที่สอน คือคุณได้ความรู้ไปแต่การที่คุณจะทำเงินได้หรือว่าจะมีกำไรเนี่ยอยู่ที่ตัวของคุณแล้วว่าฝึกฝนกันมายังไงบ้างนะครับ เนี่ยเริ่มต้นให้มันถูกต้องเนาะทำต้นเหตุให้มันถูกตั้งแต่แรกเลยคือ แบ่งเงินมาเอาให้ถูกนะเริ่มตั้งแต่แรกเลยนะแบ่งเงินมาเทรดอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนคุณพิมพ์คำนี้มาก่อนอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อน นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะถ้าเกิดว่าวันนี้สมมุติคุณฟังผมเนี่ยสมมติวันใดวันหนึ่งผมวิเคราะห์กราฟเนาะ คุณฟังผมแล้วรู้สึกว่าโอ้โหช็อตเนี้ยรวยแน่เลยเอาเงินทั้งหมดที่มีมามาเล่น โหผมเตือนคุณแล้วนะว่าอย่าทำนะครับอย่าทำอย่างนั้นเป็นอันขาด เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ตามแผนไหมหรือเราจะขาดทุนนะครับดังนั้น mindset ที่หนึ่งเนาะอย่าทำตัวเองเดือดร้อน แบ่งเงินกันมาให้ครบก่อนส่วนตัวผมอ่ะ โอ้โห ผมแบ่งมาแบบอัตราส่วน เรียกว่าหนึ่งในยี่สิบอ่ะ เออแบ่งแบ่งมาแบบน้อยๆอ่ะ ผมคิดอย่างนี้ว่าถ้าเราเป็นคนที่มีฝีมือเราสามารถทวีเงินของตัวเองให้มันมากขึ้นได้ไหม สามารถทำได้จริงไหมครับถ้าเราไม่มีฝีมือต่อให้เรามีเงิน เยอะแค่ไหนมันก็หาย จริงป่ะต่อให้สมมติคุณเป็นมือใหม่เลยแต่คุณมีตังค์เยอะอย่างเงี้ยเอามาลงเลยสิบล้านร้อยล้านหวังว่าตัวเองจะสำเร็จเหมือนคนอื่นเหมือนน้าออสเหมือนอะไรเงี้ย มันก็ไม่ใช่จริงไหมครับ กว่าน้าออสจะสำเร็จเนี่ยน้าออสใช้เวลาอยู่ในตลาดมากี่ปีครับพี่ตูนก็บอกเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ พอหนึ่งชุดสำรอง สิบเปอร์เซ็นต์ เกิดอะไรขึ้นจะได้ไม่เดือดร้อนถูกต้องนะครับต้องแบ่งกันให้เป็นอ่ะผมจะแบ่งเรื่องการเงินเป็นอย่างนี้นะผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมีการเงินที่ดีเนาะดังนั้นสิ่งที่สำคัญคือการแบ่งเงินในทุกๆองค์ประกอบของคุณนะครับการแบ่ง step แรกนี่คือเอาไว้เก็บก่อน โอเคไหมเก็บก่อน อย่างที่สอง แบ่งมากินใช้อย่างที่สามครับ แบ่งบริจาคเผื่อว่ามันจะต้องบริจาคอะไรเนาะสี่ อันนี้ลงทุนและเทรด แบ่งไปแบบนี้ครับ แล้วคุณจะปลอดภัย คุณจะชิล คุณจะไม่รู้สึกถึงอันตรายในการเทรด โอเคนะ แต่บางคนในที่นี้ครับ เขาอาจจะบอกว่าแค่เงินกินใช้กูก็ไม่พอแล้ว <laughs> ใช่ไหม ใช่ไหม ใครเป็นอย่างนี้อยู่บ้าง กินใช้ก็ลำบากแล้วนะครับ แต่ว่าเนี่ยแหละ เอาส่วนหนึ่งที่มีเนี่ย เอามาเทรดเลย อ่า สมมุตินะ ถ้าเกิดว่าเป็น เป็นแบบว่าคนที่เขาเดือดร้อนทางการเงินมาอย่างเงี้ย มีเงินอยู่ก้อนนึง เนี่ยผมเคยเจอมีคนมาบอกว่าเนี่ย พี่มีเงินอยู่ สองหมื่น บาท โค้ชช่วยพี่ได้ไหมคะ พอดีพี่ต้องการใช้เงิน เนี่ยถ้ามากดตามโค้ชจะได้เงินเลยไหมคะ อะไรเงี้ย ถ้าเป็นอย่างนี้ผมไม่แนะนำ โอเคไหมครับ และผมจะบอกเสมอว่าอย่ามาเทรด ให้หนีไป ถ้าเกิดคุณอยู่ในสภาวะแบบนั้น โอเคนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นให้หนีไปเลย ไม่ต้องมายุ่ง ไม่ต้องมาเทรดนะครับ และไม่ต้องคิดว่า อ้าว ถ้าเทรดมีกำไรทำไมมันจะทวีตรงนั้นไม่ได้ล่ะ คำตอบก็คือจริงๆมันทำเงินได้ครับ แต่เวลาที่ขาดทุนเนี่ย คุณจะรับผิดชอบสิ่งนั้นไม่ได้เลย คุณจะรู้สึกแบบเฟลมากๆ เมื่อเงินของคุณหายไป โอเคไหมครับ ดังนั้นการเทรด การลงทุน มันเหมาะสำหรับคนที่แบ่งเงินได้แล้ว เห็นไหมมันต้องแบ่งพอมีเก็บด้วย น้องมีเก็บถูกต้องไหมครับ ในแต่ละเดือนเนี่ยเขามีเก็บ มีกินใช้ไหมครับ สมบูรณ์ดี มีแบ่งตรงนี้ไหมครับ ใช่ไหมเนี่ยที่เหลือเขาถึงแบ่งมาเพื่อลงทุน แล้วค่อยมาเทรด มันจะเป็นการเงินที่รู้สึกอุ่นใจมากๆ ลองคิดภาพตามดูนะ ถ้าเราไม่แบ่งมาแบบนี้เนี่ย เวลาคุณเทรดแล้วมันเหมือนมันจะเสีย หรือว่ามันผิดแผนอะไรเงี้ย คุณจะหัวร้อนไหม คุณจะกลัวเงินหมดไหมครับ ถ้าใช่พิมพ์บอกหน่อยว่าใช่ ถ้าไม่แบ่งมาแบบเนี้ย ต่อให้คุณมีแผนการเทรดที่ดีนะ ลึกๆในใจอ่ะ เราจะกลัวเงินหมดตลอดเวลาเลย ใช่ไหม ถ้าใช่พิมพ์บอกด้วยว่าใช่ แบ่งมาแบบนี้ก่อน แล้วมันจะแฮปปี้มากๆ มีครบนะครับ เนี่ย อันนี้ประสบการณ์เนี่ย สามปีนี่บอกสองปีเห็นป่ะ ใกล้สามปีแล้วด้วย ดูประสบการณ์นะครับ เห็นไหม ประสบการณ์แต่ละคนเนี่ยมันก็ต้องมีประสบการณ์นะ ใครที่เป็นมือใหม่แล้วแบบว่าหวังจะได้เร็วๆ ไม่หวังเรื่องการฝึกฝนตัวเองนะครับ หวังจะเทรดตามซิกอย่างเดียว อันนี้ไม่ work เนาะ เพราะวันใดวันหนึ่งวันที่คุณพลาดเนี่ย คุณจะไม่ get เลยว่ามันพลาดเพราะอะไร อะไรยังไงนะครับ เห็นไหมน้องบอกว่าเนี่ยการเทรดเลยชิลมากเลยถูกต้อง เมื่อวานนะครับ ผมคุยกับอาจารย์เต้ย อาจารย์เต้ยให้ key หลักของผมมาหนึ่งอย่างนะครับ เขาบอกว่าให้ work in process not outcome นี่เขาพูดกับผมอย่างนี้ อย่าไปโฟกัสที่ผลลัพธ์ ให้โฟกัสที่กระบวนการ ใช้คำนี้ครับ โฟกัส อย่าโฟกัสที่ผลลัพธ์ แต่ให้โฟกัสที่กระบวนการ อ่ะ พิมพ์มาทุกคนพิมพ์มา สิ่งนี้สำคัญมากๆ ใครที่อยากจะพอร์ตโตอย่างยั่งยืนคุณต้องทำตรงเนี้ย อย่าไปโฟกัสที่ผลลัพธ์ แต่ให้โฟกัสที่กระบวนการ ทุกคนพิมพ์คำนี้มาครับ พิมพ์มา พิมพ์มา คำนี้มันศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ คนที่โฟกัสที่ผลลัพธ์มันมันหมายความว่าไง ถ้าเราโฟกัสที่ผลลัพธ์เนี่ย เราจะโฟกัสที่ว่าเฮ้ยมันจะกำไรไหม กำไรหรือขาดทุนใช่ป่ะ เวลาที่คุณโฟกัสที่ผลลัพธ์ มันจะรู้สึกอย่างนี้ตลอดเลยว่าว่าเอ้ยการเทรดรอบนี้มันจะกำไรไหม มันจะขาดทุนไหม แต่ใจเราอะใจเรามันมี bias อยู่แล้ว จริงไหม ใจเราอะมันอยากที่จะกำไรตลอด ใจเรามันอยากกำไรอยู่แล้ว อืม ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เราขาดทุนเนี่ย ใจมันจะตก ใจมันจะรู้สึกผิดหวัง เพราะเรา bias ไปตั้งแต่แรกแล้ว ว่าฉันอยากได้กำไร ตรงนี้ทันไหม อ่า นี่นะ แต่ถ้าเกิดคุณโฟกัสที่กระบวนการนะครับ ความรู้สึกมันจะแตกต่างกันออกไป ซึ่งกระบวนการมีอะไรบ้าง อ่า ดูนะ ดูเรื่องกระบวนการ กระบวนการก็มี หนึ่ง มีแผนเทรด มีแผน pattern ในการเทรด สอง มีการบริหารความเสี่ยง สาม มีเรื่องของ อาร์ อาร์ เป็นองค์ประกอบ สี่ มีเรื่องของ win rate เข้ามาเป็นองค์ประกอบ เห็นไหมครับ เราโฟกัสตรงเนี้ย โฟกัส ที่เขาบอกโฟกัสที่แผนนะ จริงๆแล้วโฟกัสที่กระบวนการเลยว่าไม่ต้องไปสนใจผลลัพธ์ อ่ะ สมมุตินะ เรา เราลองปิดตาเรื่องผลลัพธ์ไป แล้วเราสนใจแต่กระบวนการว่า เนี่ย ฉันจะไปสังเกตกราฟ อ่ะ ใช้คำนี้ ฉันจะไปสังเกตกราฟ แล้วมีแผนไหม ถ้ามีแผน หน้าที่ฉันคือกดออเดอร์ และบริหารความเสี่ยง คำนวณ อาร์ อาร์ คำนวณ win rate ตัวเอง ทำตามนี้ ที พี เอส แอล และจบ เข้าใจคำนี้ไหมครับ นี่คือโฟกัสกระบวนการ ทำสิ่งนี้แล้วจบ มันจะขึ้นจะลง มันจะกำไรขาดทุนช่างมัน เพราะเนี่ย ฉันทำตามกระบวนการแล้ว เคลียร์ไหม ทั้งหมดของการเทรดนะครับ มันจะมีเรื่องที่เราควบคุมได้ กับเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ เนี่ย เราทำในสิ่งที่เราควบคุมได้ทั้งหมดแล้ว อืม แต่เรื่องที่เราควบคุมไม่ได้คือ เราไม่มีพลังจิตแบบแมกนิโตนะ เราพลังจิต เราไม่ได้ไปดันกราฟ ถูกต้องไหมครับ พลังจิตคือดูตัวเองนั่นแหละ ให้ใจเราเสถียร และปล่อยให้มันเป็นไปตามกระบวนการซะ ไม่ว่ากราฟจะขึ้นหรือลงช่วงเวลานั้น การกดออเดอร์นั้นถือว่าสิ้นสุดแล้ว ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการนะครับ และมันจะเป็นอะไรที่เสถียรมาก ใจมันจะไม่ไม่กังวลเลยว่า ฉันจะกำไรหรือฉันจะขาดทุน เพราะมันคือการยอมรับได้ตั้งแต่แรก มันคือการเอาใจไปวางให้มันถูกที่ ฉันวางใจกับกระบวนการ วันนี้คุณลองถามตัวเองว่า คุณไว้ใจระบบเทรดที่คุณมีไหม ไว้ใจไหมครับ ไว้ใจระบบเทรดที่คุณมีไหมครับ ไว้ใจท่า pattern ที่ผมสอนไหมครับ ว่า pattern ที่ผมสอนเนี่ยมันมี win rate ที่สูงเลยนะ มันมี อาร์ อาร์ ที่ดีเลย มันมีความคุ้มค่าในการเทรด ไว้ใจไหมครับ ไว้ใจไหมไหนใครไว้ใจบ้างพิมพ์บอกหน่อยว่าไว้ใจ เนี่ยคุณจะโฟกัสที่กระบวนการได้คุณต้องไว้ใจก่อน ไว้ใจแผน ไว้ใจไหมครับ ไหนใครไว้ใจบ้างพิมพ์บอกหน่อยว่าไว้ใจ สลับไปดูจอคอม ดูดิเนี่ย ไว้ใจไหมฮะ <laughs> เอ็กซ์ อาร์ พี ที่ผมกดไปแล้ว สวยมากอะดูดูจังหวะแบบ เนาะหลุดกรอบลงมาติดแล้วไปต่อ ไว้ใจแผนไหมฮะ เออ ถ้าไว้ใจคุณปล่อยจอยเลย นะครับ ไว้ใจ เออไม่ได้ให้คุณไว้ใจแบบลมๆแรงๆนะ มันมันคือแบบนี้ มันคือว่า คุณต้องไป backtest ก่อนจริงไหม คุณต้องเห็นเองกับตาก่อนว่าแผนเราเนี่ยมันเจ๋งมาก แผนนี้มัน work มาก อย่าฟังแค่คำบอกเล่าว่ามันดี คุณไป backtest ซะ ว่าที่ผ่านมา win rate มันใช้ได้ไหม อาร์ อาร์ มันใช้ได้ไหมนะครับ ถ้าเกิดคุณ backtest บ่อยๆ ทำบ่อยๆแล้ว คุณจะเห็นมันเองว่า เนี่ยแหละ มัน work มันไว้ใจกับมันได้ โอเคนั่นเนี่ยดีมากครับที่ไว้ใจ ถ้าไว้ใจแล้วก็ไม่มีอะไรต้องกังวลไว้ใจแล้วก็ไม่เห็นต้องกลัวเลยว่าจะถึง ที พี หรือไม่ถึง ที พี จริงปะ ถ้าคุณไว้ใจแล้วคุณก็ไม่เห็นต้องกังวลเลยว่ามันจะชน stop loss คุณไหม เพราะไว้ใจแผนไปแล้วอะว่าต่อให้มันจะโดน stop loss โดนอะไรของมันก็ช่างมันครับ สุดท้ายกระบวนการเนี้ย มันจะทำให้เราได้กำไรอยู่ดี จริงเปล่าถ้าจริงพิมพ์บอกได้ว่าจริง เออ และอย่างที่สองที่คุณจะต้องไว้ใจนะครับ มันคือเรื่องของ ไว้ใจตัวเองไหมที่จะ ทำตามแผนไหมเออเข้าใจคำนี้ป่ะไว้ใจตัวเองที่จะสามารถทำตามแผนได้โดยที่ไม่มั่ว ได้ไหมครับบางบางทีเนี่ยเราเราอาจจะติดที่แบบโอ้โหรู้แหละว่าแผนดีนะ แต่เรายังติดนิสัยที่เราชอบมั่วอยู่เลย ชอบเข้าไปใช้คำว่าวิเคราะห์ใช่ป่ะชอบเข้าไปวิเคราะห์แล้วแบบเอ้ยไอเนี่ยมันจะขึ้นหรือมันจะลงวะชอบเข้าไปวิเคราะห์บางทีอ่ะมันไม่ได้มีแผนอะไรให้เราเล่นหรอกไม่ได้มีไปตาม pattern ของเราเลยแต่ด้วยความที่เราอยากวิเคราะห์กับมันไปวิเคราะห์ว่าจะขึ้นหรือจะลงสุดท้ายก็มั่วไง จริงไหมครับดังนั้นตัดตอนเลยไม่ต้องไม่ต้องวิเคราะห์โอเคปะไปสังเกต อันนี้อันนี้ดีมากนะครับต้องขอบคุณคีย์นี้จากจากพี่ต้องด้วย จริงๆพี่ต้องกับผมเนี่ยอายุพอๆกันนะพี่ต้องอายุมากกว่าผมปีหนึ่ง ตัวจริงพี่ต้องนี่โคตรล็อกเลยนะแต่ว่าเป็นคนที่นิสัยดีมากนะผมชอบมาก นี่ผมรู้สึกแบบ รู้สึกรู้สึกภูมิใจนะครับรู้สึกดีใจมากที่ชีวิตผมมีเพื่อนที่ดี เนาะถือว่าพี่ต้องเนี่ยผมรู้สึกกับเขาเลยว่าเออเขาเป็นคนที่จริงใจนะเขาเป็นเพื่อนที่นิสัยดีมาก ผมชอบนะครับเนี่ยทั้งอาจารย์เต้ย อาจารย์เต้ยเนี่ยผมคุยหยอกล้อเล่นกับเขาประดุจเขาเป็นแม่ผมไปเรียบร้อยแล้วนะครับเออชอบผมชอบมากมีอะไรผมก็คุยมีอะไรก็ปรึกษากันได้นะครับก็ถือว่าเขาเป็นเอ่อเป็นรุ่นพี่ที่ที่เก่งมากๆคนหนึ่งเป็นคนที่ผมเคารพนับถือนะครับและยึดถือเป็นแบบอย่าง เนาะแต่ละคนมีข้อดีที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมก็เป็นคนที่แบบพออยู่ใกล้คนเก่งๆอ่ะเราซึมซับกระบวนความคิดกระบวนการต่างๆเข้ามาแล้วก็เป็นคนที่ประยุกต์เร็วประยุกต์ปุ๊บมันปิ๊งปิ๊งขึ้นมาเลยนะครับมีอะไรดีๆจากการที่เราไปคุยกับพี่ๆเขานะครับเนี่ยเดี๋ยวผมก็เอามาแชร์ด้วยอ่ะต่อต่อต่อเดี๋ยวเราจะได้พาทำสมาธิกันเนาะ อย่าลืมนะผมผมเน้นตรงนี้เลยว่าใครที่เป็นมือใหม่นะครับคุณต้องแบ่งเงิน เนาะแล้วก็อยากอยากที่จะบอกงี้ว่า เออมันมันมีเรื่องหนึ่งสำหรับมือใหม่ คือบางทีผมเข้าใจนะว่าเราเริ่มต้นเราเริ่มต้นที่ประมาณทุนร้อยดอลอย่างเงี้ยบางคนทุนน้อยใช่ไหมครับ เนี่ยใช้ร้อยดอล คำถามก็คือร้อยดอลมันโตได้ไหมมันโตได้นะ แต่มันติดที่ว่ามือใหม่รอไม่ได้ รอไม่ได้ที่จะใช้ระยะเวลาเป็นเดือนเป็นปีในการทำให้พอร์ตของคุณมันเติบโตมากขึ้น เข้าใจใช่ไหม หลายๆคนเนี่ยเขาอยากที่จะทำร้อยดอลและทวีไปเป็นพันดอลเลยในระยะเวลาอันสั้น ซึ่งมันก็ทำได้ แต่ว่า คนที่ทำได้ส่วนใหญ่มันต้อง all in จากร้อยไปเป็นสองร้อยจากสองร้อยเป็นสี่ร้อยถึงจะเป็นพันได้เร็วๆแต่คนที่มีทุนน้อยแบบมีจำกัดแค่ร้อยดอลอย่างเงี้ย มันต้องใช้เวลา ค่อยๆทำไปวันละห้าดอล ใช้เวลาเป็นเดือนหกเดือนปีนึงนะครับให้พอร์ตมันค่อยๆโตขึ้นให้มันทวีขึ้นแต่แบบผมเข้าใจนะว่าคุณก็อยากที่จะได้ผลลัพธ์ที่มันดี ซึ่งสิ่งที่สำคัญในการเกิดผลลัพธ์อ่ะ มันคือฝีมือนะคุณต้องเข้าใจคำนี้ มันคือฝีมือบวกการฝึกฝนมันไม่สำคัญเลยว่าตอนนี้คุณมีทุนเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดคุณมีฝีมือฝึกฝนดีและทำกำไรได้นะครับคุณสามารถไปสอบสิ่งที่เรียกว่าสอบกองทุนได้สอบกองทุน Forex ได้ ถ้าเกิดคุณสอบได้เนี่ยมันจะเป็นการเหมือนกับว่าใช้เงินจำนวนน้อยๆอ่ะใช้เงินร้อยดอลของคุณเนี่ยไปสมัครสอบพอเราไปสมัครสอบร้อยดอลใช่ไหมอ่ะพอไปสมัครปุ๊บคุณอาจจะได้ทุนเทรดมาหมื่นดอลอย่างเงี้ย เออถ้าเกิดคุณสอบกองทุนผ่านอ่ะคุณได้ทุนเทรดที่มันใหญ่ขึ้นมาชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนเลย การเทรดการอะไรอย่างนี้มันก็จะดีขึ้นนะครับอย่าไปมองนะว่าตอนนี้เราทุนน้อยอ่ะให้ให้หลักคิดอย่างนี้นะมือใหม่ อย่าไปมองว่าเราทุนน้อยเราจะต้องรีบเราจะต้องเร่ง ปัญหาอย่างหนึ่งของ นักเทรดที่ทุนน้อยแล้วทำไมล้างพอร์ตตลอด มันเป็นเพราะความรู้สึกภายในแบบนี้ครับว่าเขาทุนน้อยเขาเลยต้องเร่งไงมันจะได้โตไวๆ อ่าการเร่งมากเกินไปมันเหมือนการใส่ปุ๋ยที่แรงเกินไปนะครับมันก็รากเน่าต้นไม้ก็ไม่โต แล้วก็หมดแล้วหมดอีก ดังนั้นให้คุณโฟกัสตรงนี้ว่า ไอ้เรื่องการเทรดเนี่ยการที่มันจะทำเงินได้นะครับมันก็มันก็อยู่แค่ตรงเนี้ย มันคือเรื่องของฝีมือและการฝึกฝนทุกคนพิมพ์คำนี้มา ต้องมีฝีมือและฝึกฝน พิมพ์มาครับ ต้องมีฝีมือและฝึกฝน เออมันมันคือเรื่องเดียวเลยไม่ได้อยู่ที่ว่าต้องมีเงินเยอะขนาดไหนนะครับอย่างที่บอกไปถ้าเกิดคุณมีเงินหนึ่งล้าน แต่คุณไม่มีฝีมือแล้วไม่เคยฝึกฝนเลยมันก็เหลือศูนย์ใช่ป่ะแต่คุณเคยเห็นเปล่า มีฝรั่งนะครับฝรั่งช่องหนึ่ง ชื่ออะไรนะ เอฟ เอ็กซ์ อเล็ก อะไรประมาณนี้อ่าลองลองไปดูลองไปดูนะ ผมจำชื่อไม่ได้ อันนี้ในช่อง YouTube นะครับ เอฟ เอ็กซ์ Alex G เขาเทรด เขาใช้ระยะเวลาประมาณ เขาบอกว่าใช้ สี่สิบสี่ วัน ปั้นจากอะไรร้อยดอลไปเป็น สี่หมื่น ดอลอย่างเงี้ย เออเนี่ย ผมเห็นเขาทำคอนเทนต์แบบเนี้ยทำ challenge ตัวเอง คือเขาเป็นนักเทรดที่เก่งมากๆ เขาทำกำไรไปได้เยอะมากแล้ว แต่เนี่ยเขามาทำช่อง YouTube ใช่ป่ะ แล้วเขาก็ทำเหมือนกับเป็นคอนเทนต์ที่ challenge ตัวเองว่า ทุนเนี่ยจากร้อยดอลเขาจะทำให้มันเป็น สี่หมื่น ดอลน่ะในระยะเวลากี่วัน เออเนี่ยมันมันมีคนที่ทำได้ครับ แต่อย่างที่บอกเลยมันก็มาจากฝีมือและการฝึกฝนทั้งนั้น เคลียร์เนาะ ดังนั้นนะครับ วันนี้ใครที่อยากจะประสบความสำเร็จในการเทรด ในการเงินการลงทุน ก็ต้องฝึกฝน ต้องเรียนรู้ มันต้องทำให้คล่องนะครับ อย่าหวังพึ่งแต่โค้ช โอเคไหมอย่าหวัง อย่าหวังพึ่งแต่โค้ช อย่าหวังว่าแบบสมัครเรียนกับโค้ชแล้วจะได้เงินเลยไหม ตรงนี้พี่อ่าพี่เสืออยากจะตอบว่าไง ถ้ามีคนถามว่าสมัครเรียนเทรดกับโค้ชเนี่ย คลาส Forex หนึ่งศูนย์สอง สมัครเรียนไปแล้วพี่จะทำเงินได้เลยไหมคะ จะตอบเขาว่าไงดีครับ อ่า สมัครเรียน Forex หนึ่งศูนย์สอง กับโค้ชแล้ว การันตีไหมครับว่าพี่จะทำกำไรได้ ตอบว่าไงดีครับ เนี่ยสมัครเรียนคลาสนี้กับโค้ชไปแล้ว การันตีไหมคะว่าเรียนจบพี่จะทำเงินได้เกินค่าเรียนเลย การันตีได้ไหม สิ่งที่ผมรู้นะว่า ถ้าเกิดคุณได้เรียนเนาะ ผมรู้ครับว่าคุณจะได้อะไร คุณจะได้ความรู้ในการเทรดไป แต่กำไรหรือไม่กำไรนะครับ ก็อยู่ที่ฝีมือและการฝึกฝน ผมเป็นเพียงแค่คนสอนคุณนะครับ และผมมั่นใจในในสิ่งที่ผมสอนไปว่ามันเป็นสิ่งที่ดี มันเป็นสิ่งที่ใช้ได้จริง อันนี้คือสิ่งที่ผมมั่นใจ มั่นใจในความรู้ที่ผมสอนไปว่าเราไม่ได้มั่วๆมาสอนเนี่ย มันเป็นความรู้ที่ดี และคุณเอาไปทำเงินได้จริงนะครับ แต่ทั้งหมดคุณจะกำไรไม่กำไรนะครับ อยู่ที่ความเข้าใจ อยู่ที่ฝีมือและการฝึกฝนนะครับ ดังนั้นแล้วเราการันตีอะไรให้ไม่ได้เลยนะ อืม ประมาณนั้นครับ เนี่ยน้องแม็กถูกต้อง เข้าใจในการเทรดและประสบการณ์นะครับ เออ เอาเราวันนี้ตกผลึกอะไรกันบ้างอะที่เราสอนไปเนาะ mindset การเงินและการลงทุน ได้ mindset อะไรกันไปบ้าง คอมเมนต์บอกผมหน่อยอ่ะเดี๋ยวเราพานั่งสมาธิกันหน่อยดีกว่าเนาะ มาปรับพลังงานนะครับ มาจูนพลังงานกับความมั่งคั่งกันดีกว่า มามามา พร้อมแล้วหรือยังครับสำหรับการนั่งสมาธิในวันนี้ มาเคลียร์พลังงานด้วยกันมา โอเคครับ พร้อมแล้วเนาะ ถ้าเกิดคุณพร้อมที่นั่งสมาธิกับผมแล้วตอนนี้นะครับ ให้ทุกคนไปหาที่สบายๆนะครับ ที่ตัวเองจะนั่งสมาธิได้ ได้เลยนะครับ อ่ะไปหาที่นั่งกันให้เรียบร้อย อ่ะ ตอนนี้นะครับ ผมอยากให้ทุกคนหลับตานะหลับตากันก่อนนะครับ หลับตา โอเคครับ ค่อยๆหายใจเข้าลึกๆนะและค่อยๆหายใจออกยาวๆ ผ่อนคลายนะครับ ค่อยๆผ่อนคลาย สบายๆ ชิวๆ เยี่ยมครับ หายใจ เข้าลึกๆ ค้างเอาไว้ ที่กลางอกของคุณ และค่อยๆหายใจออกยาวๆ กลั่นลมหายใจของคุณให้มันละเอียดนะครับ ผ่อนคลาย โอเคครับ ตอนนี้คุณโฟกัสที่ลมหายใจนะ จับสังเกตลมหายใจของตัวเอง ลมหายใจเข้ากระทบปลายจมูก ไหลเข้าไปในปอดของคุณสัมผัสให้ได้นะครับ ค่อยๆหายใจออก ลมหายใจออกกระทบปลายจมูก แล้วสังเกตลมนะครับว่า มันไปไกลแค่ไหน เยี่ยมครับ ตอนนี้นะครับ ให้ทุกคนลองจินตนาการ ว่ามีพลังงานนะครับ เป็นแสงสี ที่คุณจินตนาการได้เลย ค่อยๆไหลผ่านที่กลางกระหม่อมของคุณตอนนี้ และสว่างขึ้น จินตนาการว่าสว่างขึ้นครับ ไหลลงมาที่กลางหน้าผากของคุณและสว่างขึ้น ไหลลงมาทั้งหน้าของคุณตอนนี้เลยสว่างขึ้นทั้งหน้า ไหลลงมาถึงช่วงช่องคอ และไหลมาที่กลางอกของคุณ และสว่างตอนนี้ครับ สว่างขึ้น หายใจเข้าไปลึกๆครับ และชาร์จพลังงานมาโฟกัสที่กลางอกของคุณตอนนี้ สว่างขึ้น ให้พลังงานที่กลางอกของคุณนะครับ ขยายใหญ่ และสว่างไปทั้งร่างกายตอนนี้เลย หายใจเข้าครับ และสว่างขึ้น โอเคเยี่ยมครับผม ต่อจากนี้นะครับทุกๆลมหายใจของคุณเป็นลมหายใจแห่งความสุข คุณลองหายใจและดึงความสุขเข้าไปหน่อยครับหายใจเข้าลึก มีความสุข หายใจออกรู้สึกถึงความผ่อนคลายสบายๆ เยี่ยมครับ ต่อจากนี้ ทุกลมหายใจของคุณเป็นคำว่าอิสระทางการเงิน หายใจเข้าไปครับ รู้สึกถึงความมั่งคั่งเหลือเฟือในตัวเองและเป็นอิสระจากการเงิน รู้สึกถึงมันครับ โล่ง ผ่อนคลายสบายๆ ต่อจากนี้ ทุกลมหายใจของคุณ จะเป็นลมหายใจแห่งความมั่นใจ ให้คุณหายใจเข้านะครับและดึงพลังงานความมั่นใจเข้ามาหน่อยครับสว่างขึ้น รู้สึกถึงความมั่นใจครับ เอาความมั่นใจตรงนี้นะครับมาโฟกัสที่หัวใจของคุณ ชาร์จพลังความมั่นใจนะมาอยู่ที่หัวใจของคุณตอนนี้ และผมจะนับ สามถึงหนึ่ง นะครับให้คุณซึมพลังงานนี้เข้าไปที่หัวใจของคุณเลยนะ สาม สอง หนึ่งและ โอเคครับเข้าพลังงานไปที่หัวใจของคุณตอนนี้เลย รู้สึกถึงพลังงานที่มันซาบซ่านไปตอนนี้ครับ พลังงานไหลจากหัวใจของคุณ หัวใจของคุณบีบตัวปึ้ม เดินพลังงานกระจายไปทั้งร่างกายครับ สว่างสดชื่น หายใจเข้าไปครับและโฟกัสที่กลางหน้าผากของคุณตอนนี้ โฟกัสนะครับ ให้คุณจินตนาการราวกับว่าคุณกำลังฉายโปรเจคเตอร์จากกลางหน้าผากคุณขึ้นมาหน่อย ให้คุณเห็นภาพนั้นนะครับภาพ วันที่คุณประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเทรดหรือการเงินของคุณ เห็นภาพตัวเองครับ ชีวิตดีแบบไหน ใครค้าขายนะครับให้คุณเห็นตัวเองว่ามีลูกค้าซื้อทุกวันเลยเงินเข้าเงินเข้าเงินเด้งมาตลอด เห็นภาพนั้นครับให้มันชัดเจนขึ้น เยี่ยมครับ ใส่ความรู้สึกเข้าไปหน่อย ความรู้สึกที่แบบภาคภูมิใจ เร่งความรู้สึกนี้ขึ้นมาครับ ความรู้สึกมั่นใจ เร่งความรู้สึกนี้ขึ้นมาครับ เยี่ยมครับ และผมจะนับ สามถึงหนึ่ง นะครับ ให้คุณล็อกความรู้สึกตรงนี้ เอาไว้ในหัวใจของคุณเลยนะ สาม สอง หนึ่ง และ ล็อกมันไว้ครับ ให้คุณเอามือทั้งสองข้างนะครับ มาโอบกอดไว้ที่หัวใจของคุณหน่อยตอนนี้ รู้สึกซาบซึ้งในพลังงานนะครับ รู้สึกขอบคุณ พูดในใจนะครับว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ จะเป็นการขอบคุณตัวเองที่ฝึกฝน ขอบคุณโอกาสดีๆ ขอบคุณการเทรด หรือขอบคุณลูกค้า ให้คุณรู้สึกถึงมัน โอเค และผมจะนับ สามถึงหนึ่ง นะครับ ให้คุณค่อยๆกลับมาที่ห้องห้องนี้ และลืมตาด้วยอารมณ์ที่สดชื่นเบิกบานนะครับ สาม สอง หนึ่ง และ โอเค ลืมตาขึ้นมาได้เลยครับ ต้องถามหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้ อันไหนใครรู้สึกสดชื่นฝุดๆ พิมพ์มาบอกหน่อยสดชื่นฝุดๆ เปิดขึ้นมานะฮะ มองจอนะครับ ก็รู้สึกสดชื่นฝุดๆ <laughs> กราฟไปแล้วนะครับ กราฟพุ่งไปเรียบร้อยแล้วเนาะ อ่า น้องบอกสดชื่นนะฮะ คนอื่นเป็นไงบ้าง ขอให้วันนี้นะครับ ให้คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในการเทรด ทำอะไรกิจการงานใดก็ให้มันประสบความสำเร็จแบบง่ายๆ สบายๆ จงเป็นคนที่มีความตั้งใจ จงเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น และขอให้คุณมีสติปัญญาในการทำกิจการต่างๆ ให้ประสบความสำเร็จนะครับ นอนหลับฝันดีครับผม อยากเทรดชนะเชื่อผมชนะกัน ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
เธอคือกราฟชีวิตที่ฉันอยากเทรักไม่ต้องการใครแค่มีเธอเท่านั้น เจ้าชายสายเทรักคนนี้พร้อมรักทั้งวันแค่เธออยู่ใกล้ฉันพร้อมจะสู้ไป เธอคือกราฟชีวิตที่ฉันอยากเทรักไม่ต้องการใครแค่มีเธอเท่านั้นเจ้าชายสายเท